เราเชื่อว่าศิลปะคือกุญแจสำคัญแห่งการสร้างสรรค์และการพัฒนา วิทยาลัยช่างศิลป์นครศรีธรรมราช เสริมสร้างพื้นฐานทางศิลปะ ควบคู่ไปกับการกระตุ้นจินตนาการ และก้าวไปสู่การเป็นมืออาชีพในด้านศิลปะ เราพร้อมบ่มเพาะศักยภาพและความกล้าคิดกล้าทำให้กับนักศึกษา เพื่อให้ทุกคนก้าวไปสู่การเป็นนักคิดและนักสร้างสรรค์ในทุกๆด้าน ที่นี่คือพื้นที่แห่งการเรียนรู้ทักษะด้านศิลปะหลากหลายแขนงวิชาที่มีพร้อมทั้งองค์ความรู้ อุปกรณ์การเรียน และบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ ความชำนาญทางด้านศิลปะและวิชาการโดยตรง วิทยาลัยช่างศิลป์นครศรีธรรมราช เปิดรับสมัครนักศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช นักศึกษาจะได้ฝึกทักษะศิลปะขั้นพื้นฐานต่างๆ ซึ่งจะได้ฝึกฝนทักษะทั้งภาคทฤษฎี และได้ลงมือปฏิบัติจริง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส เพิ่มทักษะท้าทายความคิด การฝึกแก้ปัญหา ฝึกจินตนาการ เพิ่มความเชี่ยวชาญด้านศิลปะแขนงที่ชอบ ด้วย หก สาขาวิชา สาขาวิชาจิตรกรรม สาขาวิชาประติมากรรม สาขาวิชาศิลปะไทย สาขาวิชาภาพพิมพ์ สาขาวิชาออกแบบตกแต่งภายใน สาขาวิชาเครื่องเคลือบดินเผา นอกจากจะเน้นพัฒนาศักยภาพด้านศิลปะ ตอบโจทย์ความต้องการของผู้เรียนแล้ว ยังส่งเสริมให้นักศึกษาได้ฝึกฝนพัฒนาและต่อยอดองค์ความรู้ทางศิลปะ โดยการสนับสนุนให้นักศึกษาได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นโดยวิทยาลัย หรือทางภาครัฐ เอกชนหรือชุมชน เพื่อความรู้ความเข้าใจ และฝึกการแสดงออกร่วมกับสังคมในยุคปัจจุบันโดยใช้ศิลปะ และอยู่บนพื้นฐานวิถีประเพณี วัฒนธรรมที่ดีของไทย วิทยาลัยช่างศิลป์นครศรีธรรมราช ได้รับการยอมรับในระดับสากล ดังจะเห็นได้จากผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักศึกษา ที่สามารถเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ เรายังคงตั้งใจพัฒนาหลักสูตร รูปแบบการเรียนการสอนให้ทันสมัย และประสบความสำเร็จดังเช่นที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบันและอนาคต เพราะความคิดสร้างสรรค์คือหัวใจสำคัญของการเรียนรู้ วิทยาลัยช่างศิลป์นครศรีธรรมราช เป็นสถานศึกษาที่มีมาตรฐานด้านศิลปกรรม และเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ในระดับชาติ